ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนส่งทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของอาจารย์เอกนะคะ ในคลิปนี้จะมีเลขสูตรคำนวณของอาจารย์เอกกับเลขความฝันของอาจารย์คนล่าฝันโค้งสุดท้ายฝันว่าปลาอยู่ในโอ่งนะคะเพิ่นมั่นใจว่าน่าจะตีเป็นตัวนี้นะคะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
อาจารย์เป็นยังไงคะนนทิยาโทรมารบกวนบ่ว่างหรือยัง
ว่างครับว่างอยู่
เห็นว่า <laughs> ญาติเสียยากอยู่กับงานขาวดำก็เลยบ่อยากรบกวน
ครับผม ว่างแล้วครับ
ค่ะ
ลอยแล้ว
ค่ะ
ครับ
เอ่อแนวทางของอาจารย์ตามส่งมาในไลน์นี่แม่นบ่ค่ะ
ครับครับในไร่เหรอครับ
ค่ะ ตอนตอนนี้นนทิยาขออนุญาตตั้งกล้องเด้อค่ะ เพราะว่า
ครับผมครับ
อ่านนทิยาจะเห็นคนเดียวในไลน์ เอฟ ซี เพิ่นจะบ่เห็นนำนะคะ ก็เลยต้องการเอาเสียงตัวเลขเอ่อเสียงอาจารย์ประกอบตัวเลขที่ส่งมาตามในไลน์
ครับ ครับผม
ค่ะนนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
ครับ ครับผม แนวทางรัฐบาลงวดนี้เนาะครับก็เพิ่มเติมมานะครับเพิ่มเติมให้ เพราะว่าเลขงวดนี้นะสิมีศูนย์เนาะครับเนาะ
ถ้าวิ่งนี่วิ่ง
ถือว่าเป็นไปได้สูงเลยครับว่าศูนย์สิมานะครับ
วิ่งศูนย์เลยบ่คะอาจารย์
ครับผม ศูนย์ครับวิ่งศูนย์ได้เลยครับ
วิ่งศูนย์ วิ่งศูนย์
ครับศูนย์ได้เลยครับ
วิ่งศูนย์บน
ครับ
บนล่างหรือจังใดคะอาจารย์
ศูนย์บนครับ
วิ่งศูนย์บน
บนอย่างเดียวครับเลขผมให้สีให้แต่บนแหละครับตอนนี้
วิ่งศูนย์บน
ครับ ศูนย์บนศูนย์มากมัน มันมีโอกาสมากเลยศูนย์นะครับศูนย์นี่
ค่ะ
ครับ ผมก็จัดชุดให้ชุดหนึ่งเนาะครับเอ่อ สี่ศูนย์หกนี่เนาะครับ
สี่ศูนย์หกค่ะ
ครับเนี่ย ครับที่แรกไอ้อ่าสี่หกเนาะครับเนาะมาพิจารณาเบิ่งแล้วว่าศูนย์คือแห้งแท้นะครับ
ค่ะ
ก็เลย ก็เลยเพิ่มเติมให้ไปเนาะครับว่าสี่ศูนย์หกเนาะครับเนาะ
เราหาสี่หกนี่
ครับ
เป็น
เอาเป็นตัวรองไว้ซะครับเป็นตัวรองไว้ซะถ้ามัน
อ๋อ หา หาสี่หกเป็นตัว
มันก็มีโอกาสมาได้นะครับ
เป็นตัวร่องตัวเน้นคือ
เป็นตัวรองเนาะ
สี่ศูนย์หก
อ่าสี่ศูนย์หกนะครับเนาะ ที่จริงศูนย์นี่มันไปได้หลาย โตได้ครับศูนย์นี่มัน มีโอกาสไปครับ ศูนย์สองสองศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนะครับศูนย์เก้าก็มีโอกาสเมื่อไหร่ครับมันไป
อื ม
แต่ว่ามีมีอยู่แล้วนะครับศูนย์
สี่ศูนย์หกถ้าตัดนี่เป็นสี่ศูนย์
ครับ
สี่หก
ครับ สี่ศูนย์ศูนย์สี่
ศูนย์เอ่อ
ศูนย์หกหกศูนย์สินะครับแค่นั้นแหละครับเพราะว่าเลขมันติดศูนย์นะครับ
ศูนย์หก อ๋อ สี่ศูนย์ศูนย์สี่
ครับ ศูนย์หกหกศูนย์อย่างนี้นะครับ
อ๋อให้ติดศูนย์แต่ว่า
มีโอกาสมาได้นะครับ
แต่ว่าสี่หกบ่เน้นแม่นบ่ค่ะอาจารย์
บ่ครับ
ถ้าเน้นนี่เน้นศูนย์หกคือศูนย์สี่ค่ะอาจารย์
ก็ให้น้ำหนักซ้ำๆกันแหละครับ
อืม
มีโอกาสมาได้ทั้งสองนะครับเนาะ
ค่ะ สำหรับเลข
จังใดก็วิ่งศูนย์ไว้เลยครับวิ่งศูนย์ ได้เลยครับ ศูนย์สองศูนย์เจ็ดศูนย์แปดมันมีโอกาสมาได้เพื่อครับแต่ว่าศูนย์สี่เนื้องามนะนะครับ
เลขล่าง
ศูนย์สี่ศูนย์หกงามศูนย์สี่งาม
ล่าง ศูนย์สี่ศูนย์หก
โอ้ยจังว่าให้วิ่งศูนย์เนี่ยสิว่าเป็นไงเนาะครับศูนย์มันคือจังทรงแห้งๆอยู่
ศูนย์หกหกศูนย์
นะครับ
อาจารย์เราข้างล่างมีบ่
บ่ครับว่าให้ดอกครับข้างล่าง
ให้แต่ข้างบน
แต่บนนี่แหละครับ
อ่าสรุปว่าแนวทางของอาจารย์เอกงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกเจ็ดให้วิ่งศูนย์บน
ครับ
วิ่งบนอย่างเดียวให้เลขสามตัวมาสองชุดคือสี่ศูนย์หก
ครับ
ห้าสี่หกเน้นที่สี่ศูนย์หกสำหรับเลขสองตัวให้ตัดสี่ศูนย์ศูนย์สี่
ครับ
ศูนย์หกหกศูนย์ น้ำหนักทอกันแต่ว่าเอ่อสี่หกนี่นนทิยาตัดกันให้นะคะ
ครับ
มีซ้ำนี่ข้างล่างข้างล่างงวดนี้บ่หายแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ครับผม บ่บ่บ่ครับบ่ให้หรอกครับเพราะว่ามัน บ่มั่นใจนะครับบ่มั่นใจเลยบ่ให้ไปเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ขอ เอฟ ซี สวัสดีแนวทางของอาจารย์นะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์เอกนะคะ งวดวันที่ หนึ่งตุลาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ เพิ่นก็ให้บ่หลายนะคะ ให้โตกันแล้วก็โตเน้นนะคะ ให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ผู้ใดมักวิ่งมักแล่นวิ่งศูนย์ตัวเดียว สามารถวิ่งได้ บนอย่างเดียวไม่มีล่างนะคะ จับคู่ให้เลขสามตัวมาสองจุดคือสี่ศูนย์หกเป็นตัวเน้นห้าสี่หกเป็นตัวกัน เลขสองตัวสี่หกเอ่อสี่ศูนย์ศูนย์สี่ ศูนย์หกหกศูนย์เป็นตัวเน้นสี่หกเป็นตัวรองนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ได้ยินข่าวว่าฝันดีบ่ค่ะ
ครับฝันดีอยู่ครับ
จะเป็นโค้งสุดท้ายแม่นบ่ค่ะ
ครับประมาณนั้นแหละครับ
ฝันว่าจังใดค่ะ อาจารย์เว้าเลยค่ะ
ฝัน เหมือนยังคือได้ไปไปสร้างบ้านนี่แหละครับ ไปเฮ็ดบ้านให้ผู้ใดบ่รู้จักครับ
ไปปลูกบ้าน
อยู่ถึงข้างบนหลังคาครับเพิ่นให้แบบ เดี๋ยวมุงหลังคาให้แบบนี้นะ
ค่ะ
ก็มุงอยู่ช่วงเลาะที่เที่ยงนี่แหละเพิ่นก็เลยเอิ้นไปบอกว่าฉันอยากกินข้าวก็ มาเอา ปลาต้มกินเด้อปลาอยู่ในโอ่งมีอยู่ เจ็ดแปดโตอยู่ในโอ่งเพิ่นบอกคำนี้แหละครับ
อืมปลาอยู่ในโอ่งเจ็ดแปดโต แล้วอาจารย์ไปเบิ่งปลามันมีปลาบ่
ครับให้เอา ผมกับว่าให้ลงมาผมบอกว่าเดี๋ยวลงไปผมวางที่แหละครับ
ค่ะ ไปไป ปลูกบ้านหลังนั้นบ้านเลขที่ตัวใดค่ะอาจารย์
เอ๊ะอันบ่รู้ครับว่าเจ้าบ้านผู้ใดแล้วก็คน ที่ ตะโกนบอกให้ ให้เอาปลามาต้มผมก็ รู้ว่าเพิ่นเป็นเจ้าของบ้านแต่ผมรู้จักครับ
อ๋อ แล้วอาจารย์ตีว่าจั่งใดค่ะ
ก็เพิ่นว่าปลาเจ็ดแปดโตอยู่ในโอ่งเด้อเพิ่นว่าทำนี่นะครับผมก็ตีเป็นเจ็ดแปดศูนย์นะครับ
อ๋อ ตีเป็นเจ็ดแปดศูนย์
ครับ
เจ็ดแปดศูนย์หางเดียวอะค่ะอาจารย์
ครับแม่นครับ
ถ้า ถ้าตัดสองตัวก็จะเป็นเจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ถ้าให้อาจารย์เน้นอาจารย์จะเน้นตัวใดค่ะ
ผม ว่าจะเน้นศูนย์แปดแหละครับ
เน้นศูนย์แปดเพราะว่าเพิ่นบอกว่าปลา
ศูนย์แปดนี่แหละครับ
เพิ่นบอกว่าปลาเจ็ดแปดตัวอยู่ในโอ่ง
เพราะว่าองค์องค์นี่ ครับองค์นี้ก็เป็นเลขศูนย์แล้วเนาะ
แม่นค่ะ
ครับผมก็ ว่าเจ็ดศูนย์กับแปดศูนย์นะครับมันมันตีไปแบบนี้นะก็เจ็ดแปดนี่แหละ
อื ม ปลาอยู่ในโอ่ง โอ่งมันก็เป็นศูนย์เนาะค่ะอาจารย์
ครับแมนดู
สรุปว่าอาจารย์คนล่าฝันฝันโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายนี่เป็นเลขความฝันฝันหน่อยๆฝันบ่หลาย ฝันว่าเจ้าของบ้านบอกให้ไปเอาปลาอยู่ในโอ่ง เจ็ดแปดตัวให้เอามาต้มกิน
ครับ
ก็เลยตีเป็นเจ็ดแปดศูนย์เพราะโอ่งมันกลมมันเป็นศูนย์ตัดให้ก็จะมีเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์แปดศูนย์ ตัวเน้นของอาจารย์เน้นแปดศูนย์มันบ่ค่ะปลาอยู่ในโอ่ง
ครับแม่นครับ
อ้าวขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางวันนี้ขอให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพอแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนล่าฝันนะคะ เพิ่นก็มักจะฝันแม่นนะคะงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นฝันว่าไฟไหม้บ้านนะคะ เลขออกออกเลขบ้านนะคะหกสองนะคะสำหรับงวดนี้เพิ่นฝันว่ามีคนตะโกนบอกให้ไปเอาปลาอยู่ในโอ่งมาต้มกินปลาอยู่ในโอ่งมีเจ็ดแปดโตวนะคะ เพิ่นบอกว่าจังซี่นะคะเพิ่นเลยตีเป็นเจ็ดแปดศูนย์นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ